ที่ระยองนะฮะผู้ชายคนหนึ่งก็คลั่งนะครับถือปืนไปขู่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ขู่ตำรวจด้วยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมเกลี้ยกล่อมอยู่ยี่สิบชั่วโมงได้นะครับถึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้ เดี๋ยวไปดูช่วงที่มีการพยายามเจรจากันหน่อยนะครับ คนก่อเหตุชื่อนายวสันต์นะครับอายุห้าสิบแปดปีนะฮะก็คลั่งแล้วฮะ เดินถอดเสื้อถือปืนจุดสามแปด อยู่บนถนนแถวหน้าบ้านของตัวเองนั่นแหละฮะในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะฮะมีสภ.หนองกลับนะฮะกับชุดปฏิบัติการพิเศษได้รับแจ้งเหตุก็มาปิดล้อมนะครับพยายามเกลี้ยกล่อม นะแต่ก็ไม่เป็นผลนะฮะวสันต์นี้เขาก็ เดินกลับเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านอีกรอบนึง ตำรวจเลยต้องไปปิดล้อมที่หน้าบ้านเอาไว้นะฮะ ตัวนายวสันต์เนี่ยลักษณะคลุ้มคลั่งนะครับเดินถือปืนไปทั่วหมู่บ้านตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ ตอนสายๆนะครับ สิบเอ็ดโมงอ่ะเมื่อวานเนี่ยไปยิงปืนขู่ผู้ใหญ่บ้านที่จะเข้าระงับเหตุด้วยนะฮะ รวมทั้งยิงปืนใส่ตำรวจที่มาคุมสถานการณ์ด้วยนะครับแต่โชคดีกระสุนไม่โดนใคร ตำรวจก็ปิดล้อมอยู่ยี่สิบชั่วโมงกว่านะฮะถ้านับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเมื่อวานถึงบ่ายสองวันนี้นะครับยี่สิบเจ็ดชั่วโมงนะฮะแล้วก็สามารถคุมตัวเอาไว้ได้ คุมตัวได้ก็ยึดปืนได้นะฮะจุดสามแปดนะครับหนึ่งกระบอกแล้วก็ลูกซองอีกหนึ่งกระบอกนะฮะ มีกระสุนปืนลูกซองด้วยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่วัชระชัยนะเจริญมนนะฮะเสื้อสีดำนะฮะ ผู้ใหญ่เนี่ยก็ ถูกยิงใส่ด้วยนะครับแต่โชคดีกระสุนไม่โดนนะครับ ผู้ใหญ่วัชระชัยบอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งเหตุจากลูกบ้านว่าว่าวสันต์เนี่ยคลุ้มคลั่งก็เลยขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านวสันต์เพื่อจะมาระงับเหตุมาถึงวสันต์ยิงใส่ก่อนเลยหนึ่งนัดนะฮะ โชคดีไม่โดนนี่ซ้ายมือนี่ผู้ใหญ่บ้าน อพอตำรวจมาถึงเนี่ยโดนยิงใส่เช่นกัน ก็เคราะห์ดีที่กระสุนไม่โดนนะฮะจากนั้นตำรวจก็ต้องขอกำลังเสริมแล้วก็ปิดล้อมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนจับได้บ่ายสองวันนี้นะฮะ เจ้าของร้านขายของชำแถวนั้นนะครับบอกว่าช่วงสายเมื่อวานนี้นายวสันต์มาเดินวนเวียนอยู่ที่ร้านนะครับมีอาการไม่ค่อยปกติแล้วนะตอนที่มาเนี่ยฮะ นี่ซ้ายมือนี่เห็นไหม
โอ้โฮ
ปืนด้วย โอ้โห
อื้อฮือ
โอ้ดูสิ เออ จากนั้นก็เริ่มคลั่งนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็เดินถือปืนไปทั่วหมู่บ้านเลย อ้าวนั่นเอาน้ำแดงด้วยเห็นไหมขนไปเต็มเลย
อืม
เออนี่อันนี้รออะไรคือรอจ่ายตังค์เหรอ
โธ่
ไม่มีใครไปเก็บตังค์เลยคุณเขียนมาสอน
ใครจะกล้าเข้าไปคะ
ไม่เก็บใช่ไหม อันนี้มีดใช่ไหมเอามีดมาก่อนเอามีดมาก่อนนี่ยังไม่มีปืน
เออ
อ่าอันนี้ปืนปืนด้วยเหรอ
มี มีทั้งมีดทั้งปืนค่ะ
มีมีดด้วย เอออันนี้เจ้าของร้านเลยบอกอ่ะไม่เป็นไรโอ้โหเริ่ม
เริ่มแบบ ท่าทางไม่ปกติละ
ตายแล้ว นี่ที่ระยองนะฮะเออ นี่มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่เพชรบูรณ์เมื่อวานเลยนะที่ว่าเขวี้ยงแก๊สน้ำตาอะไรกันนะ
อ๋อกว่าจะจับได้
ไอ้กล้องวงจรปิดอะไรน่ะ เออมันน่าจะไปอยู่รวมกันในบ้านหลังเดียวเนาะ
อุ้ยตาย
ฮะ
ไปอยู่ที่ไหนดีคะ
มันไกลมันไกลกันไปหน่อยระยองกับเพชรบูรณ์ โอ้โหนี่ฮะนี่ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนะครับ สุดท้ายเขาก็เลยเดินคลั่งไปตามถนนพอผู้ใหญ่บ้านมาก็ยิงใส่ผู้ใหญ่บ้านไปนัดหนึ่งตำรวจมายิงใส่ตำรวจไปนัดหนึ่งแต่โชคดีไม่โดนใคร แล้วก็ไปหลบอยู่ในบ้านสุดท้ายก็ปิดล้อมตั้งแต่เมื่อวานนะฮะจนบ่ายสองวันนี้ก็ได้ตัว อ๋อนี่เอาใส่ถุงเองเลยนะ อ่านี่เอาใส่ถุงเองเลย โอ้ยพ่อคุณเอ้ย ขนาดนี้แล้วไม่ต้องใส่ถุงแล้วมั้ง
ถือไม่ไหวไงคะเพราะว่าต้องถือทั้งปืนทั้งมีดด้วย
ฮะ อ๋อ หอบไม่ไหว
อ่าไม่ไหวใส่ถุงดีกว่า
ตาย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 
เนี่ยก็ต้องถือปืนถือมีดกลับไปด้วย
อ่านั่น แม่
โอ้ยน่ากลัวค่ะ
โอ้นี่นะฮะ คือตัวนายวสันต์เนี่ยชาวบ้านบอกว่าอยู่กับพ่อสองคนนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเสพยาเสพติด
อืม
อ่า พ่อเขาก็พยายามคอยเตือนลูกตลอดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อปีก่อนเนี่ยพ่อของวสันต์นี่ตาย ทีนี้วสันต์ก็อยู่คนเดียวไม่มีใครเตือนแล้วทีนี้ไม่มีใครห้ามทีนี้วสันต์ก็หนักเลยนะฮะเสพยามากขึ้นคลั่งมากขึ้นนะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้พีคเลยนะฮะ ตอนที่ตำรวจคุมตัวได้นะครับนำวสันต์ขึ้นรถจะไปโรงพัก นายวสันต์ก็พูดจาวกไปวนมา ตำรวจก็ถามว่าเสพหรือเปล่าอ่าเสพยาเสพติดหรือเปล่า วสันต์บอกอดีตผมเคยเสพแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เสพแล้ว พอถามว่าอ้าว แล้วเมื่อวานเนี่ยเสพไหม อ่า วสันต์นี่แม่เดี๋ยวดูนะฮะว่าวสันต์ตอบตำรวจว่ายังไง
คือมันมีอะไรจูงใจเราไหม อยู่ๆมัน
ไม่รู้เอาไปเรื่อย
อยากพูดอะไรไหมครับ ลุงเสพยาไหมครับ
อันดีแล้วก็เสพแล้วตอนนี้ไม่เสพแล้วครับ
อ๋อเมื่อวานเสพไหมครับ
อ๋อแต่ก็บ้าถามได้
นี่อันนี้คืออะไร หัวเราะขำหรือไม่พอใจหรือยังไง
อืม
ถามเมื่อวานเสพไหม เอออะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นี่ฮะ ตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะท่านผู้ชมครับสภ.หนองกลับนะฮะ ตำรวจบอกเดี๋ยวให้สงบสติอารมณ์ก่อนนะเพิ่งได้ตัวเมื่อบ่ายสอง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปครับ